ชีส stick วันนี้พามากินร้าน วันนี้กินอยู่ร้าน Chicken Gami Chicken Gami Chicken ชีส stick นะคะ อันนี้ไม่ยืดเลยอะ มันไม่ยืดอันเนี้ย น้ำยืด อันนี้อร่อย จิ้มกับน้ำจิ้มไก่โคตรอร่อย สุดยอด อร่อยมาก